เฮ้ยก้อย Happy Valentine มาฉันแปะสติ๊กเกอร์ให้มา
เอา
เฮ้ยก้อย อุ้ยก้อยโอ้โหเราตามหาก้อยตั้งนาน อ่ะนี่สติกเกอร์ แปะให้เราหน่อย แกตรงไหนกัน เฮ้ยขอบคุณนะเอ้ยแป๊บ ขออันนี้ขอ อุ้ยหัวใจสวยเยอะเลยอะ
อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ฝากให้พี่โดมหน่อยครับ
พี่โดมเหรอแล้วมาฝากทำไมอ่ะก็โดมก็อยู่อยู่ตรงเนี้ย
ครับ เฮ้ยเฮ้ย
เออเฮ้ยแกไม่เป็นไรนะเว้ยเดี๋ยวฉันแบ่งดอกไม้ให้เฮ้ยนี่เดี๋ยวฉันติดสติกเกอร์ให้
ไม่ต้องหยุด จริงๆจริงๆแล้วมีคนซื้อดอกไม้มาให้ฉันแล้ว นี่ไง ฮัลโหลค่ะ อยู่ข้างล่างแล้วใช่ไหมคะ ได้ค่ะเดี๋ยวรีบไปก่อนนะคะ ได้ค่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
มีคนใครอ่ะ
ตอนแรกคิดว่าไม่มีเนี่ยไม่มีใครเอาของให้มันนะแต่
มี
มี เฮ้ยเป็นใครกันวะเนี่ยอยากรู้จังเลยอะอยากรู้ดิ อะไรนะ
ช็อกโกแลต
เออนี่
ไม่เอา โอ้โห ใครให้มาวะเนี่ยก้อย
ดูสิตุ๊กตาหมีห้องนี้มีใครมีบ้าง
ไม่มีเลย และเธอก็ใหญ่สุดด้วย หมีใหญ่มาก
ฉา
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ สวัสดีครับ
ทุกคนนั่งลง ใครซื้อหมีกับกุหลาบให้เธอ
รุ่นพี่ค่ะครู
ใช่ครับน่าจะเป็นรุ่นพี่คือซื้อให้ก้อยอะ popular มากเลยเนี่ย
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
มันไม่มีรุ่นพี่รุ่นน้องใดๆทั้งสิ้น ตุ๊กตาหมีสีชมพูกับดอกกุหลาบสีแดงเนี่ย ของครู
ได้ได้ไงคะครู
ครูครับ แล้วครูรู้ได้ไงล่ะครับว่าเป็นของครูอ่ะมันอาจจะเหมือนกันก็ได้ครับ
ไม่รู้ได้ไงล่ะก็ ครูซื้อให้ตัวเอง
ครูซื้อกุหลาบให้ตัวเอง
ครูหนูขอโทษนะคะแต่ว่า มันไม่มีใครมันไม่มีใครให้ดอกไม้หนูเลยค่ะไม่มีใครให้อะไรหนูเลยนี่ต้องหนูก็ซื้อเองสติ๊กเกอร์หนูก็ต้องติดเองอะ
เอ้า แปลว่า ก้อยก็โกหกพวกเราอะดิ
หนูไม่ได้ตั้งใจค่ะครู
คนไม่มีคู่เหมือนเราอ่ะ มันไม่รู้หรอก ก้อยไม่เป็นไร เอาตุ๊กตาหมีไปแล้วกันครูแบ่งให้อ่ะ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวกุหลาบอ่ะครูซื้อให้ตัวเอง
ได้ค่ะ
มาเก็บค่าส่งของครับ
โห สามพันแปด เออ ก้อย หารสอง
หนูมีผัวแล้วค่ะ
เอ้า คือครูก็ต้องจ่ายเองนี่เหรอ
สามพันแปดครับ
ผ่อนได้ไหมคะ
ไม่ได้ครับผม
เดี๋ยวโอนให้นะคะขอบคุณมากค่ะ
ครูครับ ฝากครูเดชาด้วยครับครู
นายเจ็บเอ๊ะ
ครับครู
อย่ามาหยอกครูสิคนนี้ใจไม่ดีเนี่ย
ยอดครับครูสุขสันต์วันวาเลนไทน์ครับครู
เออ
เฮ้ยพวกเรามาแปะให้ครูหน่อย ครูครับถึงจะไม่มีเออผู้ชายอะให้ครูพวกเราอะก็ถือว่าเป็นลูกเป็นหลานเป็นลูกศิษย์ของครูนะครับสุขสันต์วันวาเลนไทน์ครับครู เฮ้ยแปะแปะแปะเฮ้ยลุมเลยลุมเลย ให้ดอกครับให้ดอกครับ
ให้ตุ๊กตาหนูด้วยนะคะ
ใครมาแปะตรงหัวนมครูเนี่ยฮะ นายนิกกี้